กับสบายดีพ่อแม่พี่น้องกับสบายดีเบิดทุกท่านเนาะที่เข้ามาหับชมช่องน้องคำน้ำโชคมื้อนี้เฮาก็มาเก็บอันหญ้าพอพ่อน้องอาเนยตัดไว้เมื่อวาน ตัดไว้เพิ่นอยู่แจ้ให้หน้า เข้านา น้ำหมอกแห้งแห้งเนาะ แต่ว่าฝนบ่ตก ไปเบิ่งน้องตาลเกี่ยวหญ้า หญ้าเมื่อวานนี่บ่ตึก อ๋อ ข้าวสวย พาพี่น้องชมวิวบรรยากาศยามเช้าๆน้ำหมอกข้าง น้ำหมอกยังข้างใบเขาอยู่ พี่น้องจะเพิ่นยามเบ็ด เขาบ่าวก๊อปปี้มายามเบ็ด มาเบิ่งน้องตาล มาเบิ่งน้องตาลเก็บหญ้า พออันนี้เป็นคนตัดเมื่อเหนียวบ่าวต้นกล้าเพิ่นนั้น ซักวัคซีนมาแล้วว่า เฮือนปิ่นเพิ่นเลยบ่ได้มาตัด เลยให้พ่อน้องอาเนยมาตัดให้ พี่น้องมาเบิ่งนำกันว่าเบ็ดผู้ใดอันนี้นะ
โอ้ทางทางก็เต้นตรง
จักเบ็ดไผพี่น้องถ้าเรารุ่นเบิ่งเนาะเจ้าของยังบ่จักเจ้าของ หังหาข้าวไว้ท่า มาก็แบบตัดหญ้าพ่อน้องอาเนยเป็นคนตัดอัน
ไปสองคนเนี่ย
เบากอบ มีใส่เติกตัวหนึ่งนะนะพี่น้อง หาข้าวไว้ท่าเขาเจ้า
มาสิ ดูโน่
สามคนจะเป็นแบบมาอย่างนั้น อันนี้น้องต้านเนาะน้องต้านเพิ่นนั่นเพิ่นอันน่ะหญ้าเอิ้นว่าโกยหญ้าซะบ่
แม่นสบายดีป่าลุง
เออ
เขี่ยหยามื้อนี้
แม่นได้จักไร่เลยเนาะ
มันก็ได้พันเดียวอ่ะ
เออ
หน้าตาก็พันได้สวยใช่ไหม
อ่ะบรรยากาศยามเช้าๆเฮาก็มาเฮ็ดใส่น้องต้านจักหน่อยเก็บใส่กระสอบเนาะ
แม่น
แต่ละมื้อได้จักสอบก็
เป็นซิปต้องเขี่ยนะ
อืม
โอ้ยพี่น้ำ
ที่เฮาก็บ่ได้นั่งเบิ่งเพิ่นดอกเนาะบางทีตัดแล้วเฮาก็เมื่อโลดพี่น้องเอ้ยมีแต่เฒ่าพ่อบางทีก็สวยเฮ็ดหยังน่ะสวย
บักขาวได้
ขาวบ่เออข้าวนาแถวนี้บ่ค่อยงามปานใด
โอ้พี่กายนี่อยากได้กระสอบเลย
อ๋อสองกล่องได้กระสอบหนึ่ง
ยาเงาเลย
น้องต้านเพิ่นก็เฮ็ดแบบนี้แหละพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็บ่มีอั่น <coughs> พ่อแม่เพิ่นก็แยกกันตั้งแต่น้อยๆพู้นเนาะเพิ่นก็มาอยู่นำป้าลุงเพิ่นก็เพิ่นมาอยู่นำป้าลุงเพิ่นก็และบ่ได้มีเวียกหยังเพิ่นก็มาเฮ็ดอันนี้ซอยที่เพิ่นก็ใส่เบ็ดกบแม่เพิ่นก็อยู่ไทยเนาะพอปพ่อแท้ๆเพิ่นก็เลิกกันไปแล้วก็มีแต่แม่แม่เพิ่นก็อยู่ไทยเพิ่นก็มาอยู่นำป้าตั้งแต่น้อยๆพู้นน้องต้านไร่นาสิแป้นอยู่ดอกเนาะบัดนี้เนาะแม่นยามเกี่ยวข้าวย่างสบาย <coughs> ถ้าพ่อเพิ่นบ่ได้มาซอยบ่มื้อนี้
นะมันยังบ่ทันมา
เพิ่นยังเกือไก่บ่เออป้าหญ้าให้นี่นะโพดโพบ่ได้ไปไสพี่น้องเอ้ย
แม่น
อยู่แต่แถวไร่แถวนาเพราะว่าเขาเจ้าอะล็อกดาวน์แบบปิดบ้านน่ะนะไปไสก็บ่ได้แม่น
เริ่มแล้วเนาะ เขาหลอกเริ่มในมื้อนี้จ้ะ
คือจังหวะได้ยินเขาเจ้าเว้าประกาศเมื่ออันนั้นน่ะคือว่าเริ่มแต่มื้อนี้แล้ว
เริ่มในมื้อนี้
แม่นไปไสบ่ได้
ได้อยู่ คันคนรู้จักมาหากันก็ได้อยู่
อืม
แต่ว่าคนอื่นมานี่คือสิบ่ได้ดอก
แม่น
เป็นหมู่เป็นหยังมานี่คือสิได้อยู่คนรู้จัก
เขาหาก็คือว่าประกาศเมื่อวานนี่เนาะ
มื้อนี้เช้านี่
เมื่อเช้านี้ อ๋อ เห็นเพิ่นประกาศ ก็เลยอยู่แถวไร่แถวนาแหละให้พี่น้องได้เบิ่ง ธรรมชาติแถวทุ่งไร่ทุ่งนาแหละพี่น้องอย่าเพิ่งเบื่อกันเด้อ ผากเบิ่งผากส้มผากเป็นกำลังใจให้น้องคำก่อนเนาะ เฮาก็บ่ฮู้บ่จักอิหยัง ผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยนำหลายๆติเตือนน้องคำได้เด้อ เว้าผิดเว้า อันนั้นก็ เว้าผิดพลาดประการใดก็ได้เว้า น้องคำก็ยังเว้าบ่เก่งดอกเว้าซับหน้าซับหลังหั้นแหละเนาะ ก็ขอโทษขออภัยนำหลายๆ น้องกิ๊กกี้เพิ่นว่าย่างเฮ็ดหยังเนาะ อยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาปะ มาเลาะหยังเด้ พี่น้องมารอลุ้นเบิ่งเนาะว่าสิเบ็ดไผหั้นนะเฮาก็อยากรู้คือกัน เพราะว่าเฮาเก็บมาแล้วดากหนึ่ง <laughs> แต่บ่รู้เจ้าของ อ้าวผู้ใดซั่นน่ะนะ มาเก็บแล้วคิดว่าบ่มีเจ้าของเก็บเอาเบ็ดไว้แล้ว ไผว่าลงเบ็ดมาบ่วะ มาเก็บเอาเบ็ดแล้วหม้องใดนี่นั่น แม่น <laughs> บ่าวตายโอ้ยบ่าวตาย
ไปดีพี่น้อง
สบายดีป่ะลุงสบายดีป่ะลุง
คิด
มาเก็บเบ็ดคือเก่าพี่น้องเอ้ย
คิดว่าเบ็ดไผวะ
จักหมานจักประมาณเลยพี่น้องเอ้ย เฮ้ยอีได้พี่น้องเอ้ย โอ
โอ้ยหลอ้นตัวนี้
ย
ถืออยู่เลย
หลอน
หลอน
นี่พี่น้อง
มามาอีกแล้วพี่น้องเอ้ย
นี่นะ
คิดว่าผู้ใดว่ามาใส่เบ็ดไปนั่นนี่นะ
อืมหนูว่าลูกคู่ก็เสือ
บ่ฮู้เจ้าของก็เลยว่าโอ้ยว่า เก็บเบ็ดไปก่อนว่ะ
นิกกี้หมานอีกแล้ว
อืม
อืม
โอ้ถึงเลย นี่
อ่าตัวใหญ่ๆพี่น้องเอ้ย
อันนี้แหละพี่น้องเลย
เบิดเท่านี้บ่
เห็นบ่ เห็นบ่
ได้หลายอยู่เบิ่งสิเบิ่งก่อน
อืมได้อยู่
บ่ใครพี่น้องเบิ่งดูห่ะใครปลาลูกเบิ่งดู
นี่พี่น้อง
เด้พี่น้อง เออได้อยู่รอบเช้าเนาะ
แม่น
รอบกลางคืนพอเพิ่นเอาไว้แล้ว อันนี้รอบเช้า
ผู้ไปเอาอีกอยู่แจ้ตลาดกิกิ แจ้ชุดผู้ แม่น
ไปใส่ทางใดนี่นะ
ใส่ในหัวแล้วก็ขึ้นมานาน
เออขี่แต่ไปใส่ทางหน้าทางผู้บ่บ่
เห็นเบ็ดเฮาอยู่แถวห่วยป้าเถอะบ่าวต้านเลยนี่ เห็นเบ็ดเฮาอยู่แถวห่วยป้าบ่าวต้านเลยนี่ว่ะ
อุ้ยบางอันกับมันหกโพด
<laughs>
ลืมก็ ลืมก็มีโอ้ว่ะ
มันหกโพด
มึงงุมปลาก่อน
มีปลาเปล่า
ไม่ใช่ในหวยบทซื้อในหวยนี่
โอ้ อ๋อเถอะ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 
ปลาอย่างนั้นน่ะ
ปลาเค็ง
มาดู
ว้าวอุ้ยอุ้ยปลาพี่น้องปลา
นี่ ไว้
อุ้ยได้หอดปลาพอได้เนาะ
โอ้
มันมาแต่ไสจ้ะวะ
เฮ้ย ถ้าไม่ใช่เบสเหมือนไหนยังนำมาดูบอกวันนี้ ว่า
จับปลาก่อนพี่น้องเลย
อืม จับให้มันได้เด้อ
มันบืนมาก
เพิ่นสิจับปลา
ได้จับตะกบได้จับตะปลาพี่น้องเอ้ยมันนี่
จึงแม่นประมาณเนาะ
นี่
ปลาดุกพี่น้อง
<laughs>
มีตัวเดียวนะ
เมื่อคืนนี่ติดเบ็ดได้ปะคอ
ในนี้
ใหญ่เติบหืมผู้อยู่หัว
เออ
ได้บ่กบหวย
โอ้ได้ไม่เป็นไร
ได้บ่หลายบ่
กระปูกินเอาไปใส่
อืม
เห็นเพิ่น
จะเห็นโตนบ่จะจะงมได้นี่
เนื้อต่าง
หืม ผมไปซื่อๆแต่ว่าถือพี่น้องเลย
น่ะ เออ
เนื้อต่างไปต่างอยู่ในหูกัน
เนี่ย ปลานะ เอ๊ะ
กดไม่เสีย
มันออกเลยนะ
เออมันอยู่ในหูแน่น่ะ
มันออกแล้ว
ไม่ใช่
บ่ พี่น้องเฮาขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้ก่อนเนาะคลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อสบายด
เรียกเจ้าเอง
ี
ไปดี เนี่ยอันนี้เจ้าใส่น้ำมาคืนนี้
หมอนะขึ้นก่อน
บ่แม่นอันซุมเพิ่นบ่ลืมเม็ดมื้อนั้นน่ะซุมเพิ่นมาใส่น่ะ